ครับนี่คือ เสาสัญญาณ sos นะครับของสภ.กระสังนะครับตั้งอยู่ที่ นะครับ ตลาดสดนะครับเทศบาลกระสังนะครับตอนนี้เราจะเช็คสัญญาณ นะครับ ว่าสัญญาณนะครับเสียงจะ ได้ยินถึงห้องควบคุม ซี ซี โอ ซี หรือไม่นะครับ เมื่อประชาชนนะครับมีเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับเราให้ ได้ประชาสัมพันธ์ไว้นะครับว่า ให้มากดปุ่มที่ตรงนี้นะครับ เมื่อกดปุ่มเข้าไปนะครับสัญญาณก็จะดังไปที่ ห้อง ซี ซี โอ ซี นะครับตอนนี้เรา เราได้บันทึกภาพไว้ที่ห้อง ซี ซี โอ ซี เดี๋ยวเราจะตัดต่อภาพให้คณะกรรมการได้ มองเห็นภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ